การ์ตูน lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนปีศาจแมวอาฆาต เรื่องนี้มาจากหัวข้อวิญญาณแมว และปีศาจแมวอาฆาตนะคะ อรุณสวัสดิ์จ้า น้องเนท อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ปลื้ม แหมลูกสาวคุณนายเนี่ยอะไรก็ดีนะคะ เรียนก็เก่งหน้าตาก็สะสวยอยู่หรอก เสียอย่างเดียวน่ะ รีบมีแฟน
คุณทิพย์คะไม่เป็นไรหรอกค่ะสองคนนี้รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็คบกันมาในสายตาผู้ใหญ่ตลอดนะคะ
แหมคุณนายพยอมคะ ไว้ใจลูกมากไประวังนะคะ นี่คือคุณป้าทิพย์เป็นจอมซอกแซก ช่างติช่างว่าในย่านนี้ เรียกได้ว่าคอนเซปต์คุณป้าข้างบ้านมาเต็ม เจ้าหนองโพ น่ารักจังเลย เห็นว่าพี่ปลื้มต้องทำกิจกรรม ก็เลยรีบมารับฉันสิท่า มาจ้ะ ฉันอุ้ม เดี๋ยวเรากลับบ้านด้วยกันนะ โอ้โห คุณชัยยงคะ รถใหม่เหรอคะเนี่ย มันก็สวยอยู่หรอกนะคะ แต่เสียดายที่เป็นมือสองน่ะ
ผมน่ะก็มีปัญญาซื้อได้แค่นี้ล่ะครับคุณทิพย์
คนย่านนี้ค่อนข้างคุ้นเคย และมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติไปแล้ว แล้วอีกอย่างคุณป้าทิพย์ก็อายุวัยกลางคนแล้ว ก็เลยไม่มีใครอยากจะถือสาอะไรแก ขอบคุณพี่ปื้มค่ะ ที่ช่วยติวให้เนท ไม่เป็นไรหรอกจ้ะทำข้อสอบให้ได้นะเราน่ะ แล้วนี่ก็มืดแล้ว เดี๋ยวพี่เดินไปส่ง ค่ะ ที่เนทให้ติวที่โรงเรียนก็เพราะว่าแถวบ้าน พี่เข้าใจจ้ะ เรื่องคุณป้าทิพย์สินะ อย่าไปถือสาแกเลย แกอายุเยอะแล้ว อุ้ยชุดนั้นฉันไม่เอาแล้วล่ะค่ะ ในรูปภาพน่ะมันสวย แต่ของจริงสีมันซีด ฉันจะส่งคืนนะคะ ไม่ไหวเลยเสื้อผ้า ผลิตออกมาก็มีข้อให้ติให้ว่าอยู่เรื่อย เอ๊ะ ฉันว่าฉันเห็นอะไรดีๆซะแล้วล่ะ อย่านอนดึกนะจ๊ะเนท เดี๋ยวพี่เข้าบ้านก่อน ค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ปลื้ม พี่ปลื้มก็เหมือนกันค่ะ ด้วยที่ช่วงนี้เป็นช่วงสอบ เนทมักจะติวอยู่ที่ห้องสมุดโรงเรียนกับปลื้มจนค่ำ เป็นเหตุให้ต่อมความอยากรู้อยากเห็นของคุณป้าทิพย์เริ่มทำงาน หนองโพเป็นห่วงฉันเหรอจ๊ะ ช่วงนี้ฉันเครียดๆแล้วก็อาหารเป็นพิษ ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกจ้า
เนทถ้าไม่ไหวก็หยุดเรียนไปสักวันหนึ่งนะจ๊ะลูก แม่น่ะ เชื่อลูก เพราะว่าแม่ไว้ใจหนูเสมอ แต่คนแถวนี้สิ ถ้ารู้เข้า เขาต้องเที่ยวไปพูดอะไรที่ไม่ดีแน่
คุณแม่คงจะหมายถึงคุณป้าทิพย์แกจะไปเที่ยวพูดว่าหนูท้องใช่ไหมคะ
ก็ทำนองนั้นแหละจ้ะ เรื่องแบบเนี้ย แกชอบนักแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ไม่ต้องไปแคร์นะลูก มันไม่ใช่ความจริง
นี่ฉันน่ะคันปากยิบยิบอยากจะเล่าเลยล่ะลูกสาวบ้านนั้นน่ะหนูเนทน่ะฉันว่าท้องแน่ๆ
อะไรกันจ๊ะป้า ไปเอาข่าวมาจากไหน
ก็แหมกลับค่ำๆกับแฟนโอกอากโอกอากแบบนั้น นี่รู้ไหมว่าลูกสาวบ้านนั้นที่ชื่อเนทน่ะท้องจะเป็นไปได้เหรอคะป้าน้องเนทแกเรียบร้อยอุ้ยแบบนั้นน่ะแหละตัวดีเลยล่ะ มีบ้านไหนที่ฉันรู้จักแล้วยังไม่ได้เล่าอีกนะต้องรีบไปให้ทั่ว ใช่เรื่องจริงหรือเปล่าคะคุณน้าพยอมที่วันนี้คุณป้าทิพย์แกไปเที่ยวเล่า
ไม่เป็นความจริงหรอกค่ะยายเนทแค่เครียด แล้วก็อาหารเป็นพิษเท่านั้น
น้องเนทเป็นยังไงบ้างครับ
อ้าวตาปื้มยายเนทหลับอยู่นะจ๊ะ
พี่ๆครับผมขอยืนยันว่าเรื่องที่คุณป้าทิพย์แกพูดไม่เป็นความจริงนะครับผมกับน้องเนทไม่เคยมีอะไรเกินเลยกัน <laughs> ได้เที่ยวเป่าประกาศเรื่องของชาวบ้านแล้วเนี่ยมันมีความสุขจริงๆเอาล่ะเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เอ้าแมวจากบ้านใครกันเนี่ย เฮ้ยนี่มันแมวบ้านยายหนูเนทนี่ อย่าเข้ามานะไอ้แมวผี หน่อยแน่ไอ้แมวระยำบังอาจมาข่วนหน้าผากฉันเหรอ แบบนี้ก็อย่าอยู่เลยแก <laughs> สมน้ำหน้า ต้องรีบเอาไปฝังซะก่อนเดี๋ยวจะมีปัญหา เอ๊ะที่นี่ที่ไหนน่ะ หนองโพ จะไปไหนรอฉันด้วย หนองโพไม่นะหนองโพกลับมาอย่าไป หนองโพ เอ๊ะนี่เราฝันไปหรอกเหรอ ทำไมรู้สึกใจหายแปลกๆอ้าวป้าทิพย์คะไปโดนอะไรมาน่ะ อุ้ยก็แค่หมาแมวมันข่วนดูสิเจ้าของก็สักแต่เลี้ยงปล่อยให้มันมาทำร้ายชาวบ้าน อะไรนะคะแม่เจ้าหนองโพไม่กลับบ้านมาหรอ
มันอาจจะไปเที่ยวเล่นแถวนี้ก็ได้จ้ะลูกใจเย็นๆนะ เนทนิ่งซะนะ ไม่เอาจ้ะ อย่าร้องไห้
ไม่เอาจะเนทไม่ร้องอย่างที่คุณแม่เนทบอกนะบางทีมันอาจจะไปเที่ยวแถวนี้ แต่หนองโพไม่เคยที่จะไม่กลับบ้านนะคะพี่ปื้ม ฉันสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณที่ข้างแค้นของแก เอาล่ะได้เวลาที่จะลุกขึ้นมาแล้วนะ ฉันจะให้โอกาสแกได้ไปแก้แค้นเจ้าตัวน้อย แต่หลังจากนั้นแกจะต้องไปสู่โลกความตายกับฉัน โฮ้ยลืมเก็บผ้าถูพื้นซะนี่ โอ้ยแมวที่ไหนอีก เฮ้ยนี่แว่นตาของฉันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย น่ะนี่มันไอ้แมวระยำนั่นทำไมตัวมันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ ไม่อย่าเข้ามา เอาล่ะเก่งมากเลยไปบอกลาเจ้านายเจ้าซะสิ
เนทอย่าร้องไห้ไปเลย ฉันจัดการคนที่ทำร้ายเธอแล้วนะ ชาตินี้ฉันบุญน้อย ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ฉันได้เกิดเป็นคนในครอบครัวของเนท ลาก่อน ฉันรักเนทนะ
ค่ะพี่แตงกวาก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นเพื่อนของเราที่เรารักมากๆเลย และถึงแม้เขาจะจากไปแต่เขาจะยังคงอยู่ในความทรงจำของเราเสมอนะคะ เอาละค่ะถ้ารักถ้าชอบหมู่บ้าน Lovely Sakura ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้กันด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ